เป็นไงคุณยายวันนี้
เดี๋ยวดึงครับดึงเลย
ตัวไม่ใหญ่ใช่ไหมไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ครับ ผมปล่อยนะผมปล่อยนะ
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ถ่ายแล้วครับ
แมวป้ากระโดดหนี
หัวมันนิดเดียวเองนะฮะหัวมันนิดเดียว
จับแล้วไปปล่อยไหนคะ
กรมอุทยานแห่งชาติครับ
อ๋อ
เนี่ย
จับบ่อยไหม
เรากรมอุทยานแห่งชาติ
อย่าถามว่าจับบ่อยไหม
ทุกวัน
ทุกวันวันละเท่าไหร่ไงเรื่องหนึ่ง
โอ้
เหรอ
จะเลี้ยงไว้ทำไมมันมาเล่นแมวทับทุกวัน
พี่ก็ดึงออกมาเลย
นี่เล็กหน่อย เล็กกว่าวันนั้นวันนั้นดูไม่ได้เลย
ไม่ดึงหรอก
มันดึงขาผม
ไม่ดึงหรอก
ดึงมาเลย
มันไปพันขา
อุ้ยเหมือนท่อระบายน้
ไหนบอยงอกหัวยังอยู่กันอ่ะ
อยู่ดิ
ใส่เข้ามาเลยนะใส่เข้าเลย
ติดเชือกพี่ก่อนนี่เชือก
ตัดไหม
เชือก
มีให้จับทุกวันเลยเหรอคะ
โอเคเอาใส่
มาเลย
ำเดี๋ยวตรงนี้
หาถุงไม่ได้ยาย
อุ้ย
หามาที่ถุงใหญ่แล้วพี่มีแต่อย่างเงี้ยต่ำๆก็เลยโอ้โห
ตัวเล็ก
เล่นแมวไปตัวนอนนิ่งเลย
แล้วไปปล่อย
สงสารพี่สงสารมันเลยจะตายโอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผูกเลยผูกเลยแรงไปอย่างนั้นน่ะ
อันนี้สอดเข้าไปหรือ
สอดเข้าไปเลย
ได้ไว้ฉุกเฉิน
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
หาเลือดแทงเข้าไปก่อนนะนำทางไว้แล้ว
บอกริมคลองมันโดนพี่ที่เดียว มาวันละตัวสอง
ดึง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 เหล็กขึ้นดึงเหล็กขึ้นดึงเหล็กขึ้น
ยังพันอยู่
แล้วก็ผูกไว้อย่างนั้นเดี๋ยวไปเอาออกที่สถานีผูกเลยผูกเลย
คือกันไหม
ผูกเลยไปทำที่สถานีดีกว่า
บอย
ใส่ในกรงเลยแล้วก็ค่อยดึงเชือก
รักมันโหดมาก
เราขาไม่ดีไม่กล้าออก
ไม่ต้อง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 ดักไม่ต้องนี้เดี๋ยวไปทำที่สถานีใส่ยาก
ใช้ลวดแข็ง
เอ้ย
ถือด้วยใช่ไหม
โอเค
อันนี้นี่